เขมรกลัวไทยจนต้องมุดดินหนี ล่าสุดฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โพสต์จดหมายของทรัมป์หลังจากกัมพูชาเสนอชื่อชิงรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ ทำเนียบขาว วอชิงตัน ฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา พนมเปญ เรียนท่านนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณสำหรับจดหมายอันแสนดีของคุณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเสนอชื่อผมให้เข้าชิงรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พูดคุยกับท่านเพื่อช่วยยุติการสู้รบกับประเทศไทย กัมพูชามีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนานและเปี่ยมไปด้วยเรื่องราว ผมสามารถบอกได้ว่าท่านเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ และเห็นคุณค่าของสันติภาพ ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงหยุดยิงที่ยุติการสู้รบอันโหดร้ายและช่วยชีวิตผู้คนนับพันคน บัดนี้เราสามารถมุ่งเน้นไปที่ความเจริญรุ่งเรืองของสองประเทศอันยิ่งใหญ่ของเราได้แล้ว ขอแสดงความนับถือโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา น่าแปลกใจตรงที่ทรัมป์ส่งจดหมายลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม แต่ฮุน มาเน็ตเพิ่งโพสต์วันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ทหารไทยเพิ่งเหยียบกับระเบิดเป็นรายที่ หก บริเวณเนิน สามร้อยห้าสิบ ปราสาทตาควาย ซึ่งใครๆหลายคนก็เดาออกว่าเขมรหาทางลงเรื่องระเบิดไม่ได้ จนต้องหันไปพึ่งบารมีของอเมริกา เพื่อจะกันไทยไม่ให้มาโจมตีคืน เพราะอเมริกาถือว่ามีผลกับทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชา แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นลูกผู้ชายของฮุนมาเนตที่กล้ากัดคนอื่นลับหลัง และวิ่งหางจุกตูดไปฟ้องคนอื่น ไม่ต่างจากพวกไม่มีศักดิ์ศรี แล้วเขมรเลียอเมริกาขนาดนี้ จีนจะว่าอย่างไรครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป รับรองได้เลยว่าการปะทะรอบสองต้องเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งรอบนี้กองทัพของไทยนั้นได้พูดไว้แล้วว่าจะจัดหนักจัดเต็มกว่ารอบที่แล้วแน่นอน จะจัดจนกว่าเขมรจะมาร้องขอยอมแพ้ให้อับอายคนทั้งโลก